น้องเบต้านะคะ เพิ่มหนึ่ง ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นโจทย์ตัวต่อไปลดหนึ่ง เพิ่มสอง เซตศูนย์ตอบครับ มือซ้ายจับลูกคิดด้วยลูกมือซ้ายจับลูกคิดก่อนโอเคเซตศูนย์ก่อนค่อยเขียนคำตอบ โอเคเขียนคำตอบได้ครับ ตอบเท่าไหร่ เมื่อกี้ตอบเท่าไหร่
สอง
ถูกต้องครับตอบสอง ข้อต่อไปสาม มือซ้ายจับลูกคิดด้วย ลดหนึ่ง เพิ่มหนึ่งครับ ใช้นิ้วอะไรปัดขึ้นนะโอเคเซตศูนย์ตอบครับ เซตศูนย์ก่อนค่อยเขียนคำตอบ
สาม
ถูกต้องครับเขียนคำตอบเลย ข้อต่อไปสี่ ลดสอง หนึ่ง ใช้นิ้วอะไรปัดขึ้นใช้นิ้วอะไรปัดขึ้นนิ้วอ้วนปัดขึ้นโอเคเซตศูนย์ตอบครับ
สาม
ถูกต้องครับ อีกข้อหนึ่งนะสามมือซ้ายจับลูกคิดด้วย ลดหนึ่ง ลดสอง ตอบครับ
ศูนย์
ถูกต้องครับเก่งมาก